มาเฮ็ดป่นเห็ดง่ายๆนะพี่น้องเนาะเห็ดนางฟ้าก็ได้เห็ดฟางก็ได้มาตำนะครับตักล้างสะอาดแล้วก็ตำเนาะผู้ข้าใส่ใบสาหร่ายจักหน่อยนะครับให้มันหอมนะครับ แล้วก็หั่นหัวฉิงไคซาเอลหั่นข่าบ่ผิดบ่แม่นหัวฉิงไคนะครับข่าหั่นข่าบักพริกผงข้าวคั่วให้รสชาติจัดๆเข้มข้นเข้าค่ะผักหอมเปรย์หอมป้อมนะครับถ้ามีก็ใส่ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะ นะครับอันนี้คั่วสุกเรียบร้อยเลยพี่น้อง แต่ว่าเอิ้นน่ะลืมซื้อผักหอมป้อมเนาะก็มีผักหอมเปรย์ใส่นะครับเฮ็ดรสจัดอ่าแซ่บๆเนาะ อ่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะขอสัวสุกรสชาติเข้มข้นแล้วก็ผักหอมเปรย์หอมป้อมเนาะอันนี้ก็ใบบักกูดบักพริกข้าวคั่วข่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คั่วใส่กันเลยนะครับก็ เราปล่อยมันเย็นจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะมันร้อนๆเด้ นะครับเราก็คลุกใส่กันเลยบัดนี้ อันนี้ก็เฮ็ดสุกแล้วนะครับพี่น้อง อืม นะ เป็นลาบปลาเจแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยหอมหอมข้าวคั่วหอมใบบักกูดหอมข่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ลองให้กินเบิ่งนะครับเนาะแซ่บๆง่ายๆอาหารเจเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ